เข้มมุกดาสถานะชัดเจนค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนนั้นแอบลุ้นกันมากๆค่ะสำหรับคู่จิ้นอย่างเข้มและมุกดา ซึ่งแฟนคลับเองนะคะก็อยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นแฟนกันจริงๆล่าสุดมุกดาออกมายืนยันสถานะแล้วเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ ทั้งคู่เองนะคะก็ได้รับการแสดงที่ต้องบอกว่าเล่นออกมาแล้วเนี่ยคนดูฟินและอินไปตามๆกันจนนอกจอเนี่ยอยากจะให้ทั้งคู่สานความสัมพันธ์ต่อด้วยกันละค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ ทางด้านของหนุ่มเข้มเอง แล้วก็สาวมุกดาเองเนี่ยก็ออกมาบอกให้ได้ฟังกันแล้วว่าสำหรับสถานะของทั้งคู่นั้น ตอนนี้ยังไม่ได้พัฒนาการถึงขั้นเป็นคนสนิทของใจ แต่ว่าทั้งคู่เองนั้นก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่เสมอค่ะ สถานะของเธอเองกับหนุ่มเข้มเองนั้นเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจและก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วค่ะ